สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาทำปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลบำรุงใบบำรุงดอกนะคะ เน้นย้ำว่าสูตรนี้เร่งดอกนะคะ ใช้ได้ทั้งพวกพริกมะเขือ พืชที่มีผลแล้วก็มีดอกนะคะ แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ คุณนายตื่นสายใช้ได้เลยนะคะ กุหลาบนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง 2 เหยือกนี้นะคะ ท่านผู้ชม 2 เหยือกนี้เป็นน้ำซาวข้าวค่ะ ครอบจักรวาลนะคะ สูตรนี้เร่งดอกแล้วก็นี่ค่ะข้าวหมาก 1 ถุงนะคะ ใช้ข้าวหมาก 1 ถุง นมเปรี้ยวยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ 2 ขวด นะ แล้วก็ อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวประมาณ 4 วันนะคะ จะออกสีนี้นะ เล็กจะใช้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่า คนไม่ได้กินนะคะ น้ำมะพร้าวเก่าใช้ได้เลยนะ พอดีว่าไม่มีเวลานะคะ ก็เลย ปอกแล้วก็ทิ้งไว้ แล้วก็นี่น้ำมะพร้าวใหม่ค่ะ 3 ลูกนะ มะพร้าวน้ำหอมนะคะ เป็นน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ ท่านผู้ชม ก็คือ อธิบายนิดนึง ในน้ำมะพร้าวเนี่ยมีประโยชน์มากนะคะสำหรับคนกินผู้หญิงก็มีฮอร์โมนคอลลาเจนและเอสโตรเจนนะคะ ช่วยทำให้ผิวพรรณดีเปล่งปลั่ง อุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินเยอะมาก เช่น วิตามิน B วิตามิน C แมกนีเซียม โพแทสเซียม กรดอะมิโนต่างๆ ธาตุเหล็กนะคะ คือดีมากๆเลย เราจะเอามาบำรุงต้นไม้นะคะ แล้วก็สุดท้าย สิ่งที่ทำให้น้ำมะพร้าวไม่เสียไม่เน่านะคะ นั่นก็คือน้ำตาลเนาะ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เนี่ยเล็กเก็บน้ำซาวข้าวไว้นะคะ น้ำ1น้ำ2ก็ได้นะ เล็กจะเทใส่ถังนะคะ เนื่องจากว่า จะทำไว้ใช้เยอะนะคะ แป๊บเดียวก็หมดแล้ว กะประมาณนะคะ 2 เหยือกนี้ก็ประมาณ อันนี้ 1,000 ml เมื่อกี้ก็ประมาณ 1,000 นะคะ 2 ลิตรละกันค่ะ กะประมาณนะคะ น้ำซาวข้าว 2 ลิตร แล้วก็น้ำมะพร้าว 1 ลิตรครึ่งนะคะ อันนี้ก็ตีไปประมาณ 500 ml ที่เห็นอยู่ในเหยือกนี้นะคะ 1,000 ml นะคะ ใครมีเยอะใส่เยอะได้นะ กะประมาณเลย สูตรนี้เล็กทำใช้เป็นประจำเนี่ย เห็นไหม ให้ระวังนะคะ สูตรนี้ส่งให้ไม่ได้นะคะ ขนส่งไม่ได้เพราะว่ามันมีแก๊สนะคะ เดี๋ยวมันจะระเบิด นี่ค่ะ น้ำซาวข้าวบวกกับน้ำมะพร้าวเทลงไปนะคะ รวมกันลงไปเลย โอเคค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราเท นมเปรี้ยวลง นี่ อันนี้คือมีจุลินทรีย์ 8,000 ล้านกว่าตัวนะคะ เขาส่องกล้องจุลทรรศน์ดูมีจริงนะคะ นี่คือ จุลินทรีย์ที่ดีนะคะ จากนั้นเล็กจะใส่ นี่นะคะ คือข้าวหมากลงไป1ถุงหาซื้อได้ที่ตลาดทั่วไปเลยนะคะ หรือว่าจะ แมคโครเซเว่นบางสาขาก็มีนะท่านผู้ชมอันนี้จะมียีสต์นะคะ จะช่วยในการหมัก ใส่ลงไปไม่เอาเฉพาะน้ำนะคะ เอาข้าวลงไปด้วย นี่ ใส่ลงไปเลย โอเค ขอวางไว้นี่ก่อนนะคะ จากนั้นตัวที่ทำให้ ไม่เน่านะคะ ไม่เสียไม่เหม็นก็คือน้ำตาล ใส่ลงไป 4 ช้อนนะคะ 4 ช้อนพูนๆ เพราะว่าในน้ำมะพร้าวคือมีความหวานจากธรรมชาติอยู่แล้วนะ น้ำมะพร้าวจากที่ว่าหวานๆเนี่ยเวลาหมักแล้วจะเปรี้ยวนะคะท่านผู้ชม จากนั้นนะคะก็ให้เราหา เอาไม้ใกล้ๆนี่แหละ แดดนิดนึงนะท่านผู้ชมเล็กไม่อยากย้ายของเพราะว่าเราเตรียมมาแล้วนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน สูตรของเล็กคือไม่ใส่สูตรนี้ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำในการพรางแสงนะคะ เพราะว่าเราจะเก็บในที่ร่มนะคะ ใต้ต้นไม้ นะ ไม่ต้องตากแดดนะคะ ไม่ใช่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราก็คนทุกอย่าง ให้ละลายดีนะคะ โดยเฉพาะน้ำตาล ให้ละลายดีก่อนนะคะ น้ำตาลทุกอย่างข้าวหมาก ในนี้มันจะมีเม็ดข้าวนะคะข้าวหมากเนี่ยค่ะ แล้ว น้ำซาวข้าวอุดมไปด้วย แร่ธาตุต่างๆที่ดีมากๆเลยนะคะ ในข้าวเนาะเยอะมากๆเลยมีแป้งนะคะ แป้งเนี่ยจะไปช่วยเสริมสร้างต้นไม้ให้เขียวสวยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นพืชที่เป็นหัวน่ะ มันจะไปเพิ่มให้หัวของพืชนั้นเช่นมันนะคะ มันสำปะหลังสูตรนี้ใช้ได้เนาะ หัวหอมกระเทียมพืชที่เป็นหัวให้โตขึ้น ทุกบ้านต้องมีนะคะ สูตรนี้แคคตัสเร่งดอกได้ดีมากๆเลย อย่าลืมเอาไปใช้นะคะ ใครทำแล้วเห็นผลอย่างไรก็มาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะสำหรับเล็กแล้วชอบมากๆเลยค่ะ สูตรนี้สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ จากนี้เล็กก็จะกรอกใส่ขวดแล้วก็เก็บในร่มรำไรนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็บรรจุใส่ขวดนะ แล้วก็ เก็บให้ห่างมือเด็กนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าหมุนฝาหลวมๆด้วย เพราะว่ามันมีแก๊สนะคะ น้ำมะพร้าวจะทำให้ระเบิดได้นะคะ หมุนฝาให้หลวมๆนะคะ ให้มีอากาศเข้าด้วยความถี่ในการใช้ก็คือสัปดาห์หนึ่งรด2ครั้ง แล้วก็ใช้ประมาณ 5 ช้อนต่อน้ำ10 ลิตรนะคะ 5 ช้อนแกงต่อน้ำ10 ลิตรค่ะ ใช้ฉีดหรือว่ารดโคนต้นก็ได้นะคะ ถ้าใครขยันสัปดาห์ละ2ครั้งค่ะ ได้ผลดีมาก ถ้าใครแบบว่าไม่ค่อยมีเวลาจริงๆ ก็สัปดาห์ละครั้งนะคะ รดบ่อยๆเนี่ยค่ะ เก็บไว้ในร่มรำไรนะคะ นี่คืออัตราการใช้ ถ้าใครสงสัยอะไรก็เม้นถามใต้คลิปนี้นะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ